भूमिमङ्गलम्
भूमिमङ्गलम्
उदकमङ्गलम्
उदकमङ्गलम्
अग्निमङ्गलम्
अग्निमङ्गलम्
वायुमङ्गलम्
वायुमङ्गलम्
गगनमङ्गलम्।
ท่านกำลังฟังคลื่นสีขาวคลื่นเพื่อพระพุทธศาสนา ที่ท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้คือ รายการ พระคุณานันทเถระ พุทธวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม อาตมาภาพพระมนัสปุญญพระโนแห่งที่พักสงฆ์อภัยสมุทรอบตบางม่วง ผู้นำเสนอศึกประลองปัญญาพุทธคริสต์ ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ แห่งพระพุทธศาสนาที่ประเทศศรีลังกาเมื่อหนึ่งร้อยแปดสิบปีที่แล้ว เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่คนไทยยังไม่ได้รับรู้ จะได้มีโอกาสรับรู้ไปพร้อมๆกัน เมื่อคราวที่แล้วเราก็ได้ฟัง เงียบไปไม่มีอะไรนะโยมนะก็ <laughs> เป็น เป็นเสน่ห์แบบหนึ่งคือความที่มันเดอดาดาเคอะเคอะเขินเขินเนี่ย ก็เป็นการนำเสนออีกวิธีหนึ่งนะที่ดูแล้วเป็นธรรมชาติ นะแต่ถึงยังไงก็คงไม่ชอบธรรมชาติแบบนี้บ่อยๆนะเรื่องของพระคุณานันทานั้นนะเราก็ได้ฟังเมื่อคราวที่แล้ว เป็นการนำเสนอ ของฝ่ายพุทธ แต่ว่ายังไม่หมดชั่วโมงของ ของการนำเสนอท่านก็ได้ยกให้เห็นทั้งแก้ต่างเรื่องเบญจขันธ์เรื่องการอัตตาและอนัตตาเรื่องการไปเกิด มาเกิดเรื่องปรโลกรวมทั้งท่านก็ได้ โจมตีบ้าง การโจมตีของท่านนั้นทำให้เกิดการหนาวหนาวร้อนร้อนขึ้น นะแก่ผู้นับถือศาสนาคริสต์ โดยเฉพาะผู้ที่ก้ำกึ่งว่า ได้กำลังศึกษาหลักการสอนของพระเจ้าอยู่นั้นก็ทำให้เกิดความรู้สึก ไหวหวั่น นะเป็นเป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงการนับถืออย่างมากมาย นี่คือเป็นปรัชญาเป็นว่าด้วยการศึกษาแบบการใช้ปรัชญา นะแต่ว่า <coughs> เราก็จะมาขอเริ่มต้น ต่อกับเรื่องเมื่อวานหรือว่าเมื่อคราวที่แล้ว นะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่เจ็ดสิบสาม นะท่านก็ได้ ท่านก็ได้กล่าวอย่างนี้ว่าอยากจะยกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่ง ถึงการที่พระเจ้าในคริสตศาสนาไม่มีญาณหยั่งรู้สรรพสิ่ง ดังที่มักมีการกล่าวอ้าง กันขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายโปรดตั้งใจฟัง ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเล่มเดียวกันนั้นมีคำกล่าวว่า And it shall come to pass if they will not believe thee, neither hearken to the voice of the first sign, that they will believe the voice of the latter sign. ซึ่งมีความหมายในทำนองว่าผู้ที่ไม่เชื่อในปาฏิหาริย์ครั้งแรก จะเชื่อในครั้งที่สอง เนื้อความตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เพื่อพิสูจน์ฤทธานุภาพของพระผู้เป็นเจ้า ซึ่ง พระเยโฮวา ซึ่งมีเทวบัญชาให้โมเสสไปแสดง หมายสำคัญต่อเบื้องพระพักตร์ของกษัตริย์อียิปต์คำรับรองของพระเยโฮวาในประโยคนี้มีความหมายส่อไปในทางคาดการณ์มากกว่าการยืนยันผลอย่างเต็มที่ กล่าวคือเป็นอาการที่ทรงต้องคาดคะเนผลแห่งฤทธานุภาพของพระองค์เอง ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะการคาดคะเนแล้ว พระองค์ก็คงจะไม่ตรัสว่าหากไม่เชื่อการแสดงหมายสำคัญ หรือปาฏิหาริย์ในครั้งแรก ก็จะเชื่อในครั้งที่สอง นี้แสดงว่าพระเยโฮวาหาได้มีญาณทิพย์หยั่งรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ จะทำอะไรต้องทดลองดูก่อนว่าจะได้ผลตามที่คาดหมายหรือไม่ อย่างไรถ้าครั้งแรกไม่สำเร็จก็ทดลองต่อๆไปเรื่อยๆ คล้ายกับนายแพทย์ฝึกหัดรักษาโรค เมื่อให้ยาคนไข้แล้วต้องคอยดูผล หากไม่ได้ผลตามที่ต้องการ หรือเกิดผลที่ไม่ต้องการขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนยาหรือเปลี่ยนวิธีการใหม่ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะนายแพทย์นั้นเป็นเพียงคนธรรมดา ไม่ใช่เป็นสัพพัญญูผู้รู้แจ้งสรรพสิ่ง พระเจ้าในคริสตศาสนาก็เป็นแบบเดียวกันหาได้เป็นสัพพัญญูหรือรู้แจ้งในทุกสิ่งทุกอย่างดังที่มีการประกาศโฆษณาแต่ประการใดไม่ ยังต่อไปอีกนะ พระผู้เป็นเจ้ามีลักษณะเหมือนภูตผีปีศาจ ตอนนี้อาตมาเห็นสมควรที่จะแสดงให้เห็นต่อไปว่าพระเจ้าที่ชาวคริสต์เคารพเชื่อถือมิได้เป็นผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่แต่อย่างใด แต่มีลักษณะค่อนข้างเหมือนภูตผีปีศาจอยู่มาก คงต้องอ้างพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมอีกในเล่มที่ว่าด้วยเรื่องผู้วินิจฉัย มีบันทึกเหตุการณ์ตอนหนึ่งซึ่งพระเยโฮวาทรงประทับอยู่กับยูดาห์ ทำให้ยูดาห์สามารถมีชัยชนะต่อพวกชาวเขาและขับไล่พวกชาวเขาไปเสียจากที่อยู่ได้ แต่ไม่สามารถขับไล่พวกข้าศึก ถึงไหนละ ถึงถึงการไปช่วย ไปช่วยยูดาห์ นะรบแล้วปรากฏว่ายูดาห์นั้นรบได้เฉพาะพวกชาวเขา และขับไล่พวกชาวเขาไปเสียจากที่อยู่ได้ ต่อก็เริ่มต้นต่อจากนี้นะแต่ไม่สามารถขับไล่ พวกข้าศึกที่อยู่ในหุบเขาอันเป็นที่ราบให้ออกไป เนื่องจากพวกนั้นมีรถศึกที่ทำด้วยเหล็ก ข้อความเหตุการณ์ตอนนี้ในพระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษ มีอยู่ว่า And the Lord was with Judah and he drave out the inhabitants of the mountain but could not drive out the inhabitants of the valley because they had chariot of iron นะแล้วก็ชื่อคัมภีร์นะว่าว่าอยู่ในหนังสือเล่มไหนคือในจัด จัดเกต นะอันนี้จะไม่ค่อยคุ้นนะเป็นเป็นชื่อเหมือนกับอ้างพระไตรปิฎกว่าในทีฆนิกายสังยุตตนิกายอะไรประมาณนี้แต่เขานี่จะเป็นชื่อแบบนั้น เป็นอันได้รู้กันเห็นกันอย่างชัดเจนจากหลักฐานนี้เลยทีเดียวว่าพระเยโฮวาไม่ทรงสามารถมีชัยชนะต่อกองทัพที่มีรถศึกทำด้วยเหล็ก การที่พวกชาวคริสต์เชื่อกันว่าพระเยโฮวาทรงมีอำนาจยิ่งใหญ่มากยิ่งด้วยอิทธิฤทธิ์มหิทธานุภาพนั้นนับว่าเป็นเรื่องที่เขลาอยู่มิใช่น้อย พวกเราชาวศรีลังการู้ดีว่าอมนุษย์ประเภทใดที่มีความหวาดกลัวต่อโลหะเหล็ก ยังมีธรรมเนียมในประเทศนี้อยู่ด้วยซ้ำไปว่า ในเวลากลางคืนเมื่อเราต้องการนำอาหารจากบ้านหนึ่งไปยังอีกบ้านหนึ่ง เราจะนำโลหะเหล็กติดไปด้วยชิ้นหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีวิธีการปฏิบัติด้วยว่า เมื่อมีการต้มยาหม้อเราจะเอาเส้นลวดโลหะ พันเข้าที่ปากหม้อการทำเช่นนี้ก็เพราะมีความเชื่อกันอยู่โดยทั่วไปว่าจะมีผลป้องกันการกระทำให้โทษให้ร้ายของบรรดาพวกภูตผีปีศาจ เขาว่าพวกภูตผีปีศาจมักกลัวเหล็ก ถ้าพระโยเยโฮวากลัวโลหะเหล็กแล้วพระองค์คือใคร และจริงๆแล้วพระเจ้าที่พวกชาวคริสต์เคารพบูชานั้นคือใคร ถึงแม้อาตมาจะไม่เฉลยแต่ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ในที่นี้คงจะเข้าใจได้โดยไม่ยากนัก จึงขอพูดเรื่องพระเจ้ากลัวโลหะเหล็กแต่เพียงเท่านี้ก่อน อย่างไรก็ตามอาตมาน่าจะได้พูดถึงลักษณะที่เด่นชัดอย่างอื่น ของพระเจ้าที่ชาวคริสต์เคารพบูชาต่ออีกสักหน่อย พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเล่าถึงเหตุการณ์ที่พระผู้เป็นเจ้า จะฆ่าโมเสสว่า And it came to pass by the way in the end that the Lord met him and sought to kill him. Then Zipporah took Zipporah นี่เป็นชื่อคนนะ Then Zipporah took a sharp stone and cut off the foreskin of her son and cast it at his feet and said, Surely a bloody husband art thou to me. So he let him go. Then she said, A bloody husband thou art because of the circumcision. อันนี้อยู่ใน Exodus นะสี่ทับสี่แล้วก็ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะอันนี้เป็นชื่อของพระคัมภีร์ของเขา ข้อความนี้ทำให้เราได้ทราบถึงเรื่องราวตอนที่พระเยโฮวาทรงประสงค์จะฆ่าโมเสส ทั้งทั้งที่ครั้งหนึ่งพระองค์ได้ทรงเลือกโมเสสให้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์เองเสียด้วยซ้ำ พระเยโฮวาทรงพบโมเสสในขณะที่เข้าเขาพักอยู่ระหว่างทาง และทรงประสงค์จะฆ่าเขาเสียให้ตาย ทันใดนั้นด้วยความตกใจกลัวนางซิโปราภรรยาของโมเสส จึงนำเอาก้อนหินที่แหลมคมมาตัดหนังหุ้มปลายองคชาตอวัยวะเพศบุตรชายของตน แล้วขว้างลงแทบบาทของพระเยโฮวา พร้อมกลับกล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นสวามีโดยโลหิตแห่งตัวข้าน้อย จากนั้นพระเยโฮวาจึง ทรงปล่อยโมเสสไป เหตุการณ์ตอนนี้บ่งแสดงว่านางสิปโปราได้ทำการเซ่นสังเวยพระเยโฮวาด้วยเลือดเนื้อบุตรชายของตนเพื่ออ้อนวอนให้พระเยโฮวาทรงคลายพิโรธในโมเสส ท่านสาธุชนทั้งหลาย คงเห็นพ้องต้องกันว่าวิธีการที่นางสิปโปรา กระทำต่อพระเยโฮวานั้นดูดูก็ คล้ายกันกับธรรมเนียมของผู้คนในสมัยโบราณที่มักเอาเลือดเป็นเครื่องเซ่นสังเวยเช่นฆ่าไก่เพื่อเซ่นสังเวยต่อภูตผีเป็นต้น สัตว์ที่เป็นเครื่องเซ่นสังเวยอีกอย่างหนึ่งคือแพะ มีการเชือดคอแพะเพื่อเอาเลือดมาเซ่นผีหรือเซ่นวิญญาณซึ่งเป็นวิธีการเดียวกันกับที่นางสิโปราปฏิบัติต่อพระเยโฮวานั่นเอง ดังนั้นจึงไม่เป็นการยากที่จะวินิจฉัยว่า พระเจ้าของพวกชาวคริสต์เป็นพระเจ้าที่แท้จริงหรือไม่หรือเป็นเพียงอมนุษย์ประเภทเดียวกันกับวิญญาณภูตผีปีศาจที่คนสมัยโบราณเกรงกลัว ซึ่ง เราก็คงเห็นได้ชัดจากเรื่องราวที่อาตมานำมาเล่านี้แล้ว บัดนี้เวลาที่อาตมามีอยู่ใกล้หมดลงแล้วอาตมาจะมีโอกาสพูดอีกครั้งหนึ่ง ในตอนเย็นวันนี้และอีกครั้งต่อไปในวันพฤหัสบดีหน้าเวลาเช้าในช่วงเวลาที่มีอยู่นั้นอาตมาจะแสดงให้เห็นถึงข้อผิดพลาดในศาสนาคริสต์และสัจธรรมในพระพุทธศาสนาต่อไป เมื่อได้กล่าวดังนี้แล้วพระคุณานันทเถระก็ยุติการอภิปรายลงเพียงเท่านี้ เรา จะฟังต่อไปเลยนะเพราะว่าการ การโต้และการรุกของพระคุณานันทเถระ เป็นไปในลักษณะที่ชี้ ชัดลงไปในรูปแบบนี้ดูซิว่าคำกล่าวของพระคุณานันทะนั้น เป็นจริงตามคัมภีร์ไบเบิลกล่าวหรือไม่ ท่านเดวิดเดอซินวาท่านจะ แก้สถานการณ์ที่ถูกรุกอย่างไร นะตอนนี้ก็มาดู นะต่อว่าท่านจะเริ่มต้นอย่างไร นะการอภิปรายรอบที่สองของฝ่ายคริสต์ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ในการโต้วาทธรรมรอบบ่ายนี้มีประชาชนหลั่งไหลมาฟังกันเพิ่มมากขึ้นเนืองแน่น มากกว่าภาคเช้าถึงสามเท่า ทั้งจากหมู่บ้านใกล้ไกลและจากเมืองโคลัมโบซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก จนเจ้าหน้าที่และผู้มีส่วนรับผิดชอบในการรักษาความสงบพากันหวั่นเกรงว่าอาจเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือใช้ความรุนแรงในระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่าย แต่พอท่านศิษยาภิบาลเดวิดเดอซินวาลุกขึ้นพูดทุกคนก็เงียบเสียงและพากันตั้งใจฟังด้วยดี ซึ่งท่านได้อภิปรายในรอบสองดังนี้ เรื่องภาษาบาลีและความหมายศัพท์ <coughs> ท่านก็ต้องแก้ นะ ในการดิสเครดิตของท่านคุณานันทะที่ ในรอบแรกที่ท่านคุณานันทะนั้น กล่าวหาว่าท่านนั้น ไม่รู้ภาษาบาลี แล้วก็ <laughs> แล้วก็ยำสั้นทะเละเลยในรอบแรกท่านจะแก้ปัญหาอย่างไร ก็จะเห็นว่าท่านไม่ใช่ จะมา กล่าวหากันได้ง่ายๆมาดูว่าท่านแก้ข้อกล่าวหาอย่างไร ข้าพเจ้าจะโต้ตอบคำกล่าวหาก้าวร้าวต่อคริสตศาสนาเพียงสั้นๆแต่จะเน้นถึงความบกพร่องและเรื่องเหลวไหลในคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นหลักสำคัญ ประการแรก ปรปักษ์ของข้าพเจ้าได้กล่าวหาว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ภาษาบาลีดีพอโดยท่านได้ยกตัวอย่างคัดค้านข้อความภาษาบาลีที่ปรากฏอยู่ในหนังสือคลันทเสขละ ซึ่งข้าพเจ้าเป็นผู้จัดพิมพ์ขึ้น ถ้าคู่ปรปักษ์ของข้าพเจ้าเพียงแต่สละเวลาอ่านดูที่หน้าปก และทำความเข้าใจในข้อความที่ปรากฏอยู่ ดูท่านก็จะชี้แล้วว่า ฝ่ายตรงข้ามนั้น บกพร่องอย่างไร ท่านคงไม่ต้องแสดงความขี้เท่อของท่านให้ปรากฏในที่สาธารณะเป็นแน่แท้ การคัดค้านของท่านเป็นการเบี่ยงประเด็นไม่ยุติธรรมและไม่ถูกต้องอาจเป็นเพราะท่านมีอกุศลเจตนาหรืออาจเป็นเพราะความโง่เขลาของท่านเองก็เป็นได้ เพราะภาษาบาลีที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนั้นมิใช่เป็นผลงานที่ข้าพเจ้าเขียนขึ้นมา หากข้าพเจ้าได้เลือกสรรรวบรวมมาจากแหล่งต่างๆแล้วนำมาตีพิมพ์ไว้ด้วยกัน ส่วนประโยคภาษาบาลีที่ท่านนำมาประณามข้าพเจ้าเสียยืดยาวนั้นข้าพเจ้าเลือกมาจากพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ซึ่งได้มีการแปลเป็นภาษาบาลีและตีพิมพ์โดยอักษรพม่า จะผิดถูกอย่างไรก็ไม่ใช่อำนาจของข้าพเจ้าที่จะไปแก้ไขได้เป็นความจริงที่ว่าข้าพเจ้าได้เลือกข้อความบาลีเหล่านั้นบรรจุเอาไว้ในหนังสือคลันทเสขระ และได้เขียนบอกเอาไว้บนแผ่นปกเลยทีเดียว แต่ปริปักษ์ของข้าพเจ้ายังไม่ยอมเข้าใจแม้เรื่องเพียงเท่านี้และได้กล่าววิจารณ์ข้าพเจ้าไว้อย่างรุนแรง นะก็เป็นนั้นว่าท่านแก้ข้อกล่าวหาได้ นะซึ่งลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการดิสเครดิตกันอย่างที่ ได้แนะนำไว้ตั้งแต่เมื่อตอนที่แล้วว่านะผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการ นะโต้วาทีนั้น นี้เป็นวิธีการโต้วาทีซึ่งนักการเมือง นะหรือว่านักโต้วาทีนั้นมักใช้กัน ซึ่งแก้ก็แก้กันไปถูกก็ถูกกันไปผิดก็ผิดกันไป นะถือว่าเป็นเสน่ห์ของการ โต้วาทีกัน ปรปักษ์ของข้าพเจ้าพยายามโจมตีนักสอนศาสนาและนักวิชาการในศาสนาคริสต์ว่าไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงและจงใจตัดข้อความบางตอนทิ้งไป โดยเฉพาะเมื่อมีการแปลเป็นภาษาสิงหลข้อนี้นับว่าเป็นการโกหกอย่างหน้าด้านที่สุด ข้าพเจ้ากล้าท้าให้ได้เลยว่าในที่ประชุมนี้จะไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่ทรงภูมิเพียงพอที่จะวิพากษ์วิจารณ์ความซื่อตรงและ ภูมิความรู้ของนักวิชาการในพระคัมภีร์ของคริสตศาสนาได้ จริงๆแล้วไม่มีการตัดข้อความออกตามที่ปรปักษ์ของข้าพเจ้ากล่าวหาแต่อย่างใดจะมีก็แต่การย้ายข้อความในการพิมพ์ครั้งที่สองไปอยู่ที่อื่นเพื่อให้สำนวนการแปลได้อรรถรสถูกต้องต้นกับต้นฉบับภาษาเดิมให้มากที่สุด เรื่องการตัดข้อความจากพระคัมภีร์ทิ้งไปดังที่ปรปักษ์ของข้าพเจ้าโวยวายจะเป็นจะเป็นจะตายนั้น ก็มีเพียงเท่านี้ข้าพเจ้าขอรับประกันว่านักวิชาการที่แปลพระคัมภีร์ในไบเบิล หรือนักสอนศาสนาคริสต์ทุกคนศึกษาเล่าเรียนมาได้ก็เพราะมีความรักในความจริงนั่นเองดังนั้น ข้อกล่าวหาในเรื่องความไม่ซื่อตรงที่ปรปักษ์ของข้าพเจ้าพูดถึงนั้น ในที่สุดย่อมกลับคืนไปสู่ท่านผู้กล่าวหาเองเป็นธรรมดา ตอนนี้มาดูว่าท่านถูก ชาวคริสต์ถูกกล่าวหาว่าชอบ ชอบ ไปตั้งพระเจ้านั้นให้เป็นสิ่งที่นับถือตามชนต่างๆนะ ฝ่ายตรงข้ามของข้าพเจ้ายังกล่าวโจมตีอีกว่าชาวคริสต์ในอินเดียเรียกพระเจ้าของตนว่าพระอิศวร เพื่อหลอกลวงชาวอินเดียให้มีความเลื่อมใสในพระเยโฮวาโดยความเป็นจริงแล้วคำว่าอิศวรในภาษาสันสกฤตหมายถึงผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่การใช้พระนามนี้แก่พระเจ้าของเราผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่และเป็นพระบิดาของพระเยซูนั้นถือว่าเป็นการสมควรและถูกต้องแล้ว การที่ปรปักษ์ของข้าพเจ้าคัดค้านเรื่องนี้ก็เป็นเพราะความเขลาของท่านนั่นเองความหมายของคำว่าอิศวรดังที่เข้าใจกันอยู่ทุกวันนี้แตกต่างกันกับความหมายดั้งเดิมในคัมภีร์พระเวทซึ่งแต่เดิมนั้นคำคำนี้หมายถึงบุคคลผู้ซึ่งเป็นเจ้าหรือเป็นหัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่ ปรปักษ์ของข้าพเจ้ายังพร่ำเพรื่อด้วยว่าที่คริสตศาสนิกของเราใช้คำว่าเทวิยันวหันเส นั้นเป็นการไม่ถูกต้องและเป็นการแสดงเจตนาหลอกลวงทำให้ผู้คนสับสนในการใช้คำศัพท์และในความหมายของคำศัพท์นั้น อันที่จริงสำหรับบุคคลที่เราเคารพบูชาอย่างสูงสุดย่อมไม่มีคำใดในภาษาสิงหลของเราที่จะเหมาะสมในการเรียกขานยิ่งไปกว่าคำนี้แล้วการที่ชาวคริสต์ในศรีลังกาใช้คำว่าเทวิยันวะหันเส ก็เพราะเหตุนี้นั่นเองหามีอกุศลเจตนาดังที่ปรปักษ์ของข้าพเจ้ากล่าวหาอย่างเลื่อนลอยนั้นไม่ อันหนึ่งคำศัพท์แต่ละคำย่อมมีความหมายหลายหลากแตกต่างกันไปคือคำคำหนึ่ง อาจมีความหมายได้หลายอย่างตามแต่ประโยคและบริบทที่นำไปใช้ น่าเสียดายที่ฝ่ายตรงข้ามของข้าพเจ้าหาได้ทราบความจริงข้อนี้ไม่ถ้าท่านไม่รู้แม้แต่ความจริงที่พื้นฐานที่สุดเช่นนี้ท่านก็ไม่สมควรจะมาโต้วาทะกับข้าพเจ้าเลย ท่านคัดค้านว่าการที่เราใช้คำศัพท์ชวลิตะอูเทวิเกเนกะ เรียกพระเจ้าของเรานั้นเป็นการไม่ถูกต้องเพราะ พูดราวกับว่าคำศัพท์นั้นหนึ่งหนึ่งในภาษาของเรามีเพียงความหมายเดียวไม่สามารถมีความหมายเป็นอย่างอื่นไปได้ นั่นเป็นเรื่องของความเขลา เพราะคำคำหนึ่งอาจมีความหมายได้ตั้งมากมายข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างในภาษาบาลีมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงความหลากหลาย ในความหมายของคำศัพท์ต่างๆขอให้ท่านช่วยกันพิจารณาดู ในคัมภีร์มหาวรรคแห่งพระวินัยปิฎกพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ปันทโกภิกขเว อนุสัมปันโนนะ อุปสัมปทา เทตโพอุปสัมปันโน นาเสตโพ ซึ่งแปลเอาความได้ว่าไม่พึงให้อุปสมบทแก่บัณฑิต ที่ยังไม่ได้อุปสมบทและถ้าได้ให้อุปสมบทแล้วพึงให้ลาสิกขาเสีย พูดง่ายๆก็คือในศาสนาพุทธกับเทยจะบวชเป็นพระไม่ได้ถ้ายังไม่ได้บวชก็ห้ามไม่ให้ทำการบวชให้หรือถึงจะบวชให้ไปแล้วด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือด้วยความผิดพลาดประการใดก็ตาม ให้ดำเนินการจับสึกเสีย คำที่เป็นประเด็น จะให้ท่านทั้งหลายพิจารณาในที่นี้ก็คือคำว่า นาเสตโพ คำนี้แปลว่าพึงฆ่าพึงทำลายเสีย หรือพึงทำให้พินาศย่อยยับไป ก็ได้แต่ความหมายอย่างที่ว่านี้ย่อมขัดกับคำสอนหลัก ของพระพุทธเจ้าในเรื่องปาณาติบาตหรือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นถ้าจะถือความหมายแต่เพียงตามรูปศัพท์อาจไม่ได้เนื้อความที่ถูกต้องตามความมุ่งหมายของคำสอน คำว่านาเสตัพโพในประโยคบาลีที่ยกมาจึงมีความหมายแต่เพียงว่าถ้าได้ให้การอุปสมบทแก่บัณฑิตหรือกระเทยแล้วก็ขอให้สึกเสียเท่านั้นเราควรทำความเข้าใจความหมายของคำศัพท์ภาษาตามบริบทแห่งข้อความที่ปรากฏอยู่อย่างนี้จึงจะเป็นการถูกต้อง นะนี่ก็เป็นอันว่าแก้ข้อกล่าวหากันซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าคะแนนนั้นกลับขึ้นมาเป็นของฝ่ายคริสต์ ตามที่ได้ยกตัวอย่างมานี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าคำศัพท์แต่ละคำนั้นมีความหมายหลากหลายหาได้มีความหมายเฉพาะเพียงอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ความจริงเป็นอยู่เช่นนี้ในทุกๆภาษา ส่วนที่คู่ปรปักษ์ของข้าพเจ้า พูดถึงเรื่องอัตตาเสียเป็นวรรคเป็นเวรในการอภิปรายของท่านทั้งทั้งที่ท่านปฏิเสธว่าอัตตาไม่มีอยู่นั้น จะให้เราเข้าใจว่าอย่างไร ส่วนข้อความในพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งได้มีการย้ายตำแหน่งไปไว้ที่อื่นดังที่ปรปักษ์ของข้าพเจ้าพูดถึงนั้นก็เพื่อป้องกันความเสียหายหรือความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าหากปล่อยให้คงอยู่ในที่เดิมเกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าพเจ้ารับรองได้ว่าไม่มีใครจะสามารถกล่าวตำหนิติเตียนนักวิชาการที่ดำเนินการแปลและจัดพิมพ์พระคัมภีร์ไบเบิลฉบับภาษาสิงหลได้เลย การที่ฝ่ายตรงข้ามมองของข้าพเจ้ากล่าวหาว่าได้มีการตัดข้อความออกทิ้งไปจากพระคัมภีร์นั้นจริงๆแล้วข้อความที่ถูกกล่าวถึงมิได้ถูกตัดออกไปแต่อย่างใดเป็นแต่เพียงถูกเปลี่ยนเอาไปไว้ที่อื่นเท่านั้น พูดได้ว่าฉบับแปลครั้งที่สองดีกว่าครั้งแรกมากเพราะฉะนั้นที่ฝ่ายปรปักษ์ของข้าพเจ้ากล่าวโจมตีนักวิชาการและนักสอนศาสนาคริสต์จึงไม่มีความหมายหรือมีผลเสียหายแต่อย่างใด นะก็โต้กลับได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ พัก นะสัก สี่ห้า นาทีนะเพื่อฟังโฆษณา